ไม่ต้องห่วงจานผมจัดการให้แล้วจาน โอเคครับวันนี้ช่อง DevilPlayGame เราจะไปเล่นเกม BULLY ใน part ที่ 6 มั้ง มาทำ quest กันดีกว่า มียิมด้วยเอ้ยนี่ shop ไม่ใช่ยิมเขาเรียกอะไรนะวิชา shop มันก็คือ ไอ้นี่วิชาอะไรนะ
I was just looking for one of those.
จะ เขาเรียกอะไรอะช่างกลครับโอเคทำ quest กันไปทำ เข้าเรียนทำเทอมอะไรหรอกไปเร็ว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 เข้าแล้วอาจารย์โอ้อาจารย์จะรีบจับไปไหนเนี่ย เราจะมีจักรยานขับครับ
Go stand over by the bike workstation.
โอเค
Wait, I don't get to work on cars?
มา ซ่อมจักรยานเนี่ยนะ
Cars are for seniors. You gotta walk before you can run, boyo.
อ๋อ ซ่อมรถไม่ได้ซ่อมจักรยานแทน โอเคกดอะไรวะ อุ้ยกดผิด
Maybe you're just not cut out for this.
อ๋อต้องปุ่มนี้
Start over.
<laughs> มาถึงก็ผิดแล้วเหรอ ห้ามผิดเกิน3 ครั้งนะครับไม่งั้นมันจะ ยกเลิกภารกิจ โอเคหมุนอุ้ยเอ้า
That ain't right. Do it again.
ก็ถูกแล้วนี่หว่า อะไรวะเนี่ย ต้องหมุนเร็วๆเลยใช่ไหมได้เลย
Not too shabby, Hopkins.
โอเค กดไลค์ A อุ้ย A ตัวนี้เอ้าเวน
Screwed up there, son. Try again. What part of shut up and work didn't you understand?
มาโท เริ่มใหม่ก็ได้ <laughs> โกงแม่ง <laughs> เวนแท้ๆเลยไม่รู้ปุ่มอ่ะมันจอ Xbox อะมันก็ไม่ชินนะ โอเค จัดไป หมุนโอเค ได้โยต่อไปก็ A ปุ่มนี้ดูดีๆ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  ดูดี
Good work, Hopkins.
โอเคตัวอะไร หมุนกลับอุ้ย
You better try that again, son.
ปะโถเอ้ย อยู่ที่ปุ่มเดียวใช่ไหมได้เลย
All right, you're getting somewhere now.
มา A ขันมาเข้าไปขันที่เหยียบขัน ต่อไปก็หมุนกลับโอเคมีอะไรอีกไหม
Shutting up and working? Work.
หมดยัง
You're showing promise, Hopkins.
ปะโถก็แค่ 3 อันเนี่ยทำไมกูไม่มีปัญญาทำได้วะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> นะได้รถขับแล้วครับ
Jimmy Hop.
จิมมี่ ฮอปกินสุดยอด ดู speed กากมากเลย
That was easy.
โอเคทีนี้ไปทำ quest จักรยานเราจะอยู่ที่ลูกกุญแจนะครับ เว็บรู้สึกว่าจะมีอยู่ในอาคารเรียนที่หนึ่ง ที่ผอ.บอกไว้เมื่อ part ที่แล้วให้ไป คุยกับแม่บ้านมั้ง ใช่ไหม แม่บ้านหรือแม่ครัว ข้างล่างนี้ครับนี่ไง มา นี่กินได้ด้วย เติมเลือดเติมเลือด เนี่ยเหรอโหหน้าตาบอกบุญไม่รับเลย <laughs> โอ้โหทั้งไอทั้งบุหรี่ โอ้โหจามใส่เยี่ยมเนี่ย
Nice.
Ah, shut up, kid.
หุบปากไปเลย
It adds flavor to it.
มันเป็นเคล็ด ลับต่างหากแล้ว
You want to give it a go?
อยากลองดูบ้างไหมเอาดิฮัชิว
Sure.
ฮัชิว
Try and get some bits in it.
ให้มันออก มาเยอะๆหน่อยแซ่ผมก็แค่กังวลเรื่องรสชาติอะ
I've got performance anxiety.
Get used to it, kid.
<laughs> ใจเย็นหน่อยสิแกเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
You're a man. It's all downhill from here, my friend.
ทีนี้มันโสโครกแบบนี้แหละนะเพื่อน
Anyway, what do you want?
แล้วต้องการอะไรล่ะก็เปล่าพอบอกให้มาหาคุณอะ
Nothing. The head sent me.
He did? Oh,
โอ้
yeah!
เยี่ยม
I need you to go to town and pick up some meat and other things for me.
ฉันต้องการให้ นายเข้าไปในเมือง แล้ว ก็ซื้อเนื้อ และวัตถุดิบอื่นให้ฉัน
<laughs> Otherwise,
หรือ ไม่
I'm gonna have to put one of Ms.
อย่างนั้นก็คงต้องเอาแมวของ
Phillips' cats in the casserole again.
ฟิลิปมาใช้แล้วโอเค
Okay.
Let me see.
ฟังนะ
I need some meat from Yum Yum Market.
ฉันต้องการ เนื้อจา กร้านยำยำ
Oh, and a razor from the barber's for my stash.
แล้ว ก็มีดโกน จากร้านตัดผมมาโกนหนวดฉัน
And, oh yeah, some new knickers from Worn In.
แล้วก็ กางเกงใหม่ ที่ วออิมด้วย
I've had these on since last term.
ฉันใส่กางเกงตัว นี้มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
<laughs> Hurry up!
รีบไปใส่เอาจักรยานฉันไป
Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gate.
จักรยานที่ดี ที่สุดในโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนน่ะ
<laughs>
โอ้คนอะไรโสโครกชิเป๋ง โอ้ใครจะกินวะน่ะ ไอ้นี้ไม่ถุยน้ำลายลงไปเลยวะ ไปเอาของ ให้กับป้านะครับ อะไรบ้างวะลืมเดี๋ยวไปตามก็รู้เองอะนะ โอเค มาเก็ตบอร์ด ทำไมต้องไปเอาจักรยานอันโน้นด้วยอะเอาของเราไม่ได้เหรอ ของเราก็อุตส่าห์ทำได้แล้วนะ โอเค อยู่นี่ เราไปหนู กดอันนี้ปั่น อุ้ยชน หลบไปดิมึงก็ขวางกูอ่ะโถเอ้ย หลบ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 โอเคแปลของ มี3ชิ้นนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างวะตอนนี้กระโดด รู้แล้วนะรู้แล้วนะรู้แล้วนะกด X อ่ะเอ้ยกด A วิ่ง ไปติดเรียก X ต่อยได้ไหม <laughs> ไม่ ตำรวจอยู่ ลงไงวะอ๋อโอเค โยนทิ้งแม่งมา เอามา อันไหนวะ อันที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย อ๋อต้องมาเก็บตรงนี้ โอเค มาจักรยานคันเดิม จักรยานจ่ายตลาด กูจะขึ้นทำไมวะอยู่แค่นี้ ไป อะไรวะเนี่ยมิดโกน เฮ้ยตัดผม อยากตัดมานานแล้วมีทรงอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เปลี่ยนสี ส่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้หัวเกรียน เฮ้ย แล้วอันนี้มันต่างกันตรงไหนวะ เอาไว้ก่อนละกัน มันมีอีกร้านหนึ่งที่ดีกว่านี้ ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน ไป อันนี้ไกลหรือเปล่า ก็ไม่ไกล โอเค ตรงนี้ใกล้ๆ หลบไปครับ ออกชนคนเพิ่มความชั่วเลย <laughs> อย่าทุกคนในนี้จับเราได้หมด มันเบรกยังไงวะ เบรกไม่เป็น ไป
Great.
เยี่ยม
Another shot. Wonder why no one picked this up.
โอเคมีชุดด้วย ไหนดูหน่อยดิ เหมือนให้เรามา ศึกษา ไอ้หมวก อยากได้หมวก สีดำ แต่มันเอียง จะเอียงทำไมวะ เอาตรงๆไม่ได้หรือไงเนี่ย โอ้โห หมวกคาวบอย อะไรเนี่ย หมวกบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่มีอันไหนถูกใจสักอัน เร็วดิ มีดีกว่านี้ไหม ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห หมวก แต่ละอัน โอ้ย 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 มีแต่เอียงเอียง มันจะใส่หมวกเอียงเอียงทำไม ใส่ตรงๆไม่ได้หรือไงวะ อ่ะ อันนี้ดีสุดละ เสื้อดูซิ เสื้อยืด เสื้อหนัง เสื้อแขนยาว โอ้ ฮูด ไม่เอาอ่ะ มันจะใส่ทำไม แต่กูไม่ได้หนาว นี่ครับ สไตล์การแต่งตัวของผม แบบนี้ครับ <laughs> ไป
You know where to find me.
โอเค มันไม่เสียเวลาด้วยนะครับ แต่งไปเถอะ เอามา ขับจักรยาน อ๋อ ไปกดไอ้นี่ครับ ไปป้ายรถเมล์ เรียก เขาเรียกอะไรนะ รถอะไรวะ รถนักเรียนมารับ จริงๆอยู่แค่นี้มึงขับไปก็ได้นะ แต่ก็โอเค มันเป็นเหมือน fast travel นะครับ มารอรถโรงเรียนมารับ มายังไว และทั้งคันมีแค่เรานั่งคนเดียว เรียบร้อย ไป เข้าเรียน เอา แล้วออดดังพอดี อย่าพึ่งขวางชนนะเว้ย แล้วไหนอ่ะ ไม่เห็นมีกระดิ่งกระดิ่ง เดี๋ยวต้องทำ quest ให้เสร็จก่อน จ้า ขอบคุณ เข้าไปแล้ว ข้างล่าง โอเค ขี้เกียจเดิน เดินก็ได้วะ <laughs> มันยาก มันยาก มาละป้า
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
ผม ว่าคุณควรรีบใช้เรือนะเพราะว่าคนขายบอกว่ามันใกล้หมดอายุแล้ว
Nonsense! There are no fussy eaters at Bullworth.
ไร้สาระ น่ะไม่มีใครในเรือนนี้มาใส่ใจเรื่องบันนั้นหรอก ฉันจะใช้มันอีกเดือน โอ้โห เป็นเดือนเลยอ่ะ มันจะหมดอายุแล้วนะป้า ที่รู้คนหนึ่งกูไม่กินที่นี่แน่นอน ได้ถูกจังเลย
Done.
15 เหรียญเองแต่ก็ได้ออกไปทัวร์เมืองข้างนอกมานะมันออกดังแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย save ก่อนแล้วกันนะ นี่ก็จะมีวิชาเอาคุณติด
Hopkins, is it?
ผมพอ save เฉยๆ โอเค
Very good.
เยี่ยม very good ก็ very good ป่ะ ดูซิ quest ข้างนอกมีอะไรให้ทำ บ้าง
Last time I
เฮ้ยมีตัง ตังคืออะไรวะ อะไรวะรูปตังเนี่ย อ๋อเป็นงานพิเศษเหรอ อ๋อนี่ไง เป็นงานพิเศษ โอเคไปดูไอ้นี่ก่อน น่าจะเป็น quest คุณลุงนั่นใช่ไหม เอาไม่ใช่อยู่ข้างนอกเหรอ เสียงเหมือนรัสโซ่เลย เฮ้ยคุณลุงผมมีอะไรอยากจะไอเนี่ย คือผมได้อะไรนะวิทยุมาแล้วซึ่งผมไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน เรา quest ข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับโรงเรียนน่าจะให้อยู่แต่ในโรงเรียนหรือมั้งไปดูข้างนอกก่อนเผื่อมีอะไรสนุกสนุกไปทัวร์ข้างนอกกันบ้างนะครับจัดไป ชอบเพลงตอนขับรถ ดึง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 ขวางดีนะขวางดีนะ หลบไปหลบไปหลบไป นี่จักรยานเราคือมันจะอยู่ในโรงรถตลอดนะไม่ว่าเราจะเคลื่องไว้ที่ไหนก็ตาม <laughs> หมายถึงเอาไปโยนไว้ตรงไหนก็ตามนะ มา ตรงนี้คือ quest อะไรอ่ะมันอยู่ส่วนไหนของแผนที่วะ โอ้ เข้าทางไหนวะเนี่ย ข้างในนั้นมันคืออะไรวะ โอเค น่าจะทางนี้มั้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะในอุโมงค์อุ้ยโอ้โหชนคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแดงเถือกโอ้โห เอาเรื่องมา ในจริงก็ตามมา อ๋อในนี่เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอีกมีอีกสองมีอีกสองมีอีกสองโอ้ยจะตบกูด้วยว้า ว้า เออ เออเร็ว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  โอเคโอเคโอเคหนีก่อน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 เฮ้ยหลบไปหลบไป โอ้โหข้างหน้าก็มาอยู่อะไรสวนสนุกเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเลยนะ อุ้ยอุ้ยมันยังมาอยู่อุ้ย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 พอแล้ว โอ้แค่ชนคนนึงก็มายืนขวางคนโอ้โหขับจักรยานตามไม่ยังโหดมาเด็กแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่าตำรวจไปเอารถมาสับไปสับทุยไปเอารถมาขับซะนะฮึโถ่เอ้ย นี่ครับวิธีจุกแบบขั้นเทพ เบรกโอเคเบรกกดนั่นแหละ จะเข้าไปยังไงวะเข้าทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่คนเปิดแล้วคนเปิดเอาเข้าไม่ได้
Fancy
สวัสดีครับเฮ้ยเข้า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 เอ้าทำไมเข้าไม่ได้ เอ้าต้องจ่ายตังค์อยู่ดีโอเค1 เหรียญ เอ้าไม่ใช่ทางนี้เหรอ แล้วเมื่อกี้มันขับจักรยานเข้าไปอะ อะไรอะอ้าว อ้าว อยากมีเรื่องเหรอพี่มา ไปจ่ายตังค์ซะไป มึงไปจ่ายตังค์ซะ หลบไป โถ่เอ้ยกิ่งมันดังเลยเห็นไหมเฮ้ยนี่ไงตัวเฮดอุ้ยเอาผมยังจะเอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอเคโอ้ยโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมา เอาต่อยหน้าตัวเองไหมอ่ะเอาโถเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย นั่นตำรวจนี่หว่า ไหนมาดูทำอะไร มีแต่คนมาหาเรื่องเว้ย
Offensive, degrading, patronizing,
เจ้าตัวรังเกียจ เจ้าหน้าขยะแขยงสลายไปซะ
stereotyping crap. Die!
ตายซะ
Hey, lady, you okay?
คุณผู้หญิงเป็นไรไหมไม่ฉัน
No, I'm not okay.
ไม่โอเค
Look at this!
It's just a garden gnome.
ดูนั่นสิ ก็แค่พูดแค่ในสวน
No, it's not. It's an insult.
ไม่
It's a joke.
มันเหมือนเป็นการดูถูกมันไม่ใช่เรื่องตลก
It's demeaning.
นะ
I mean, I'll happily have kids laugh at me or have old men ask me to do bizarre things to them, but I will not
นี่มันดู ถูกกันชัดๆเลย จะหมาย ถึงว่า จะให้ฉันมี ความสุขที่เห็นผู้ เด็กๆหัวเราะเยาะฉัน อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่อยากให้มันมี
This is so
สิ่ง นี้มันเป็นความอับอายแล้วมันมีอะไรที่ผมช่วยได้ไหม
Is there something I can do to help?
Smash them all!
ทุบมันทิ้งไงที่ฮูวอร์ดเนี่ย
Over Woodville's full of them.
เต็มไปหมดเลยพูดแค่ เต็มไปหมดเลย
Please, I'll even pay you.
นะ
Just make it stop already.
ฉันจะจ่ายให้นายถ้าเกิดนายทำให้ฉัน หมายถึงว่า
My work here is done.
หยุดความเจ็บปวดนี้นะครับแล้วกูจะไปหาจากไหนล่ะ มันอยู่เต็มทั่วฮูวอร์ดแล้วกูจะไปรู้ไหมว่ามันอยู่ไหนบ้างไม่ mark ให้หน่อยเหรอ หรือว่าเป็น quest ให้มารับเฉยๆ แต่มันมี cutscene ก็ต้องให้ทำไม่ใช่เหรอวะ เอาไว้ก่อนแล้วกันโอเคตอนนี้ผมอยากจะได้ ท่ามากครับตอนนี้มันมีตัวเฮดให้ทำแล้ว ไปข้างนอกก่อนแล้วกันนะ แล้วไม่มีจักรยานจักรยานมันขับเข้าไปข้างในนั่นรูปเก็บก่อนแล้วกันเอามาโอเคมีโอ้โหขาดอีกเพียบอ้าวจักรยานว้าไปจากไหนวะ ปั๊บโอเคไป ลบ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 กูจะไปไหนดีวะนี่กี่โมงแล้ว5 โมง ไปนอนก่อนแล้วกัน <laughs> ไอ้ก็ไม่รู้นี่ว่า อย่า บานซ้าย เบรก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  ไปทางนี้โอเค มารับแล้ว กลับโรงเรียนครับ เยี่ยม ก่อนอื่นเลยผมขอไปเอาท่าก่อนนะครับท่าชกต่อยตรงตัวเฮดเนี่ยถ้าเราเก็บอะไรมานะ เขาเรียกอะไรนะ วิทยุ เราก็จะได้ท่าจากคุณลุงมาเพิ่มนะครับมี6 อันนะเท่าที่ดู ตอนนี้เราเก็บมาได้1แล้วตอนนี้ก็จะให้เขาอีก1ก็คือ2เราก็ยังขาดอีก4ซึ่งมันอยู่รอบๆเมืองนี้แหละ ผมว่าผมน่าจะจำได้นะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง มา เอาไปขอบใจหนู โอเคตอนนี้มาฝึกกัน เป็นท่า อะไรเอ้ยชึบชึบเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบหน้า เขียนกวาดลานอย่า อย่า อ้าว
Good work. Now go out there and
ขอบคุณครับ เรียบร้อย
go better
จะไปยืนบังคุณทำไม
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
อย่ากลับมานะถ้าเกิดได้มีวิทยุนะ อะไรเนี่ยลง
Nonsense dealt with.
มาขอลองหน่อยเด้ แย่กวาดลานกวาดลานโอเค ไหลแล้วเตะคู่ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ทำไมเฮ้อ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 ขอลองท่าหน่อยไม่ได้ไงไป ตึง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 สวัสดีจัน เรา quest อีกกันไหม ดูก่อนมันอยู่ไหนบ้าง มีหอสมุดด้วย ขอไปนอนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน มึงหาเรื่องเด็กอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ย่า เอ้ยเตะขา ล้ม ปะ ว่าไง ไอชีแตก <laughs> แวบ มาแล้วมาแล้วโรงเรียนโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนหอนอน โอเค อาซู work เดี๋ยว save ก่อน เรียบร้อยโอเค ทำอาวุธ เยี่ยม แล้วได้อะไรบ้างอะ อะไรนะใครมาตีกัน นอนแล้ว นอนดีกว่า นอนทั้งที่ใส่หมวกเนี่ยแหละ <laughs> ตื่นมาเช้าวันใหม่ วันนี้จะมีวิชาอะไรให้เราเรียนบ้างนะ <laughs> ห่วงแต่วิชา ได้ไม้ด้วยหวัดดี หัวทีเดียวเกือบตาย ใครเอาหาเรื่องเหรอ เดี๋ยวจะเล็งไอ้ตัวนี้ นั่นแหละพวกกูนี่พวกกูเอาตายเลยเหรอนั่นโดนหวดไปทิ้งด้วย <laughs> ย่ารู้สึกเกมจะเล่นได้นั่นไง โอเคเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ NDS มึงอะไรกันนะ <laughs> ช่วยกูเมื่อกี้ตาย <laughs> ละลานคนอื่นไปทั่วจริงๆ ป่ะ ไปทำ quest ก่อนหรือเรียนก่อนดีวะ ดึงกางเกงมันได้ไหม <laughs> ไอเนี่ยจานเนี่ยมันชอบแกล้งชาวบ้าน นี่ดึง เนี่ยเอาเลยจานเอาแล้วจานเปลี่ยนเป้าหมายมาไล่กูเฉยเลย อะไรวะ อะไรอ่ะอะไร นี่มันอะไร โรงเรียน มาแล้วอยู่ตรงไหนวะ ข้างในวิชาอะไรวะ ไปดูกันดีกว่า วิชาอะไรวะ
Good day, everyone.
เกียบโอ้โห
I'm Mr. Matthews, your geography teacher.
ภูมิศาสตร์
I know you're all enthusiastic and ready to learn.
ความชิบ หายมาแล้ว เพราะกูไม่เคยเรียน
Otherwise, why would you be?
เล่นไงวะโอ้โหเรียงประเทศ กูจะรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน เลย
Hopkins, is that map upside down?
แม่งกูไม่รู้มันไม่ใช่ทวีปกูอ่ะมึงเอาภาษายากชิบหายเลย โอ้ยเครียดเครียดไม่อ่ะมีปัญหาเหรอ ฮะไอสารวัตรนักเรียน ฮือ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  ฮือแน่จริงก็ตามมาเด้ อ้าวมันไม่ตามเฉย มีใครให้ทำ quest ตรงนี้เหรอ ในห้องน้ำ ใครวะ
Hey man, can you get me some TP?
เฮ้ย
It's a bit of an emergency.
ไม่เอาขี้เกียจ ทำเองเลย <laughs> เอา quest ดีกว่าอยู่ไหนวะ อันไหนว่า quest โอเค ไปดูห้องสมุดก่อนแล้วกันนะไป เอาใกล้ๆก่อนน่าเป็นหาพวกเด็กเนิร์ดละมั้ง ได้กูไปตีใครอีกปะเนี่ย มีสาวที่ไหน ขอจีบสาวสักคน เลือดจะได้เต็มๆ เอาเฮ้ยมันอยู่ทางนู้นนี่หว่าเจอแล้วสาว ไอ้พวกนี้ชอบกินแล้วโย
Hey, sweet cheeks.
นของทิ้ง เฮ้ยยูกิฟีวิ่งผมมีของขวัญให้ด้วยนะจ๊ะ
I can't believe
โอ้
actually talked to me.
อะไรของมึง
I got something to show you.
ขอเลือด อุ้ยโดนคนมีเลือด คนเลื่อนกล้วยเอาแล้วตีกันเองด้วยเอาดูมัน
Graduate so I can do that.
ขอบคุณครับอยากตีตีไปเลยโง่ดันลื่นกล้วย อย่าขวาง ไปทำ quest เรา เร็วเข้าวิชาหาแล้วไม่รู้แม่งเรียนยากยาก จะไม่เข้าอีกต่อไปวิชานั้น ฮอปเปียนอ้าวมึงด่าใคร ไม่รู้กูเรียนไอ้บททำ quest ก่อน นี่ใครวะ มา เออ เออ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 จ้า เนี่ยเอาไม่โดนนี่ วิชาอะไรวะเนี่ย มันช่างมันก่อนแล้วกัน ข้ามมันไปบ้างครับ character บทอะไร
Bunch of thieving jerks!
ไอ้พวกหัวขโมยเฮงซวย
What's up, Melvin?
ว่าไงแมวเน่น
Ah, greetings.
ว่าไง
Jimmy,
จิมมี่
listen.
ฟังหน่อยนะ มีพวกนักเลงบางคนมาขโมยบทละครของฉัน
Some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them.
ไปแล้ว มันก็ไม่คืน มา
We're playing tonight.
เรากำลังจะแสดงในคืน
The whole situation is untenable.
นี้ สถานการณ์มันแย่เรื่อยๆเลย
Grottos and Gremlins? Boy, you are sad.
กอร์ดอนกับแกริสไอ้พวกขี้แพ้ขี้แพ้
Sad? I'm distraught!
ฉันก็หวังใจอย่าง นั้น
Role-playing is the high point of human achievement.
การสวมบทบาทเป็นจุดสูงสุดของความสำเร็จมนุษย์อันที่จริงแล้ว
In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight,
ฉันเองก็พร้อมนะ ที่จะทำให้ เหรียญเงินของอัศวิน
whomsoever recovers these precious screens.
ผู้ใด ก็ตามที่ได้รับ คำกล่าวขานนั้น
Do you accept the quest?
นายจะยอมรับภารกิจมันไหม
How much?
กี่บาท
10 groats.
10 เหรียญ
What?
อะไรนะ
I mean 10 bucks.
ฉันหมายถึง 10 เหรียญอ่ะ
Wait here. And you can have your pick of my wenches.
รอเนี่ย นายยังสามารถเลือกได้
Great.
เยี่ยม นั่นไงทำ quest ให้พวกเด็กเนิร์ดอีกแล้ว โอเค
This is the funnest piece of cake I've ever had.
มี เรื่อง แล้วทำไมกูต้องมาไล่ตีพวกมันด้วยวะเอาโอ้ย
Pesky boot or whatever.
เอาแล้วเจอมันด้วยเร็วเข้า โอเค มามันไม่เร็วเท่าสเก็ตบอร์ดหรอกเว้ย โอ้มันขึ้นกระไดแม่งฉลาดไอ้หมอนี่มันฉลาด เอาแอบโอ้ยเอาอะไรวะ โอ้ไอ้เก่งไอ้เก่ง ไอ้เก่ง มึงกูขี่สเก็ตบอร์ดอยู่ดูที่จะลื่นได้ไหม จับโอ้ยเกือบโดน เอ้าอะไรอ่ะมันไม่ได้เคลี้ยงกูลื่นได้ไงอ่ะโอ้นี่เป็นบังคับกูล้มอ้าวโดนจับ เอาอาจารย์ลื่นด้วย ฟัก เฮ้ย โอเคได้เลย มางั้นกู จะยิงมันกดอะไรวะโอเค ยิงแม่งเลยแล้วกัน แอบเหรอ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 
What's going on?
ไม่ต้องห่วงอาจารย์ผมจัดการให้แล้วอาจารย์อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีแต่เรื่องโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้าอะไรวะเอ้า โอ้ come on เห็นอาจารย์เดินหนีไป <laughs> อะไรของมัน มานี่ไง ต่อยต่อยย่า เอาคืนมาเอาคืนมาอะไรแล้ว ย่าล้มไปแล้วเก็บโอเคอีกอันเดียว เดี๋ยวปริบกันเนี่ยอยู่ข้างในเหรอ เมื่อกี้กูเดินผ่านตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ตอนนี้อาจารย์จะไล่เราอยู่นะครับเพราะมันถึงเวลาเรียนแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอ อ้าวตรงนี้ก็ตรงที่เราจากกับมันเมื่อกี้นี่นี่หว่า อยู่ข้างในโอเค มา เดินเข้าไป หาเลย
You've got something to melt.
เอาละแกมีของของเมวินอยู่ยอมแพ้ซะเอาละก็ได้
I did a little
ฉันจะให้ถ้าเกิดนายชนะเพื่อนฉันได้ เราจะเตะเป้านายและ
One of you gives
แล้วก็สลับกันเตะถ้าเกิดมีใครคนไหนยอมแพ้ก็เอาแผนนี้ไปเลยแต่ถ้าไม่เราจะเก็บเอาไว้
Stupid.
แค่นี้เองเหรอไอ้พวกโง่ อาจจะแต่ฉันไปก็เอา เฮ้ยมึงอ่ะลุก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 โอเคโอเคแกชนะฉันยอมแพ้ออกไปจากที่นี่อ้าวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมึงจะมาทิ้งกูอย่างนี้ไม่ได้นะมึงเตะกูฟรีกูไม่ยอมมึงมานี่มึงเอายืนรอด้วยมียืนรอมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน กูเตรียมเดี๋ยวปิดกลับเอาปลามันตายอย่างซ้ำ โอเคตายแล้วตายแล้วบางงานมาเตะกูฟรีแล้วกูไม่ยอมไม่มีทางซะหรอก ใครทำมากูทำกลับแก้แค้น10 ปีก็ไม่สายเว้ย ไป <laughs> แหมนี่มันแค้นฝังใจเอาอาจารย์จะจับผมทำไมแล้ว เดี๋ยว มันถึงเวลาเรียนแล้ววิชาอะไรวะ โอเคเอ้ยอย่า ยังไม่หมดอีกเหรอวะอ๋อเลยชิ้นหนึ่ง เจอแล้ว
Please help us, Jimmy!
เอาไปแดก เนี่ย ต่อยต่อยเย้ย เออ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  เออเตะตัดขา นี่เรา เออเก็บมาเฮ้ยย่าย่าเข่าลอยเข่าลอยซ้ำซ้ำ โอเคมีนี่เก็บด้วย เออก็เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
What have we here?
เออ มีไม้ ด้วยโอเคถือเล่นๆ
All right, I'm open for business.
ไปเอาไปส่ง กัน
Aren't you calling our dickhead the
ทางไหนวะ ทางนี้มั้ง ย่าไม่ถึง โอ้ย วันนี้เป็นอะไรเนี่ยติดติดขัดขัด มา อืออืออือย่า ย่า เออติดติดย่า เร็วเข้าเดี๋ยวอาจารย์จับนานไง เข้า quest แล้ว เรียบร้อย
Recovered my precious
โอ้นายเอาคืนมาได้สิ่งที่มีค่าของฉันขอบคุณนายมากเลยนายเป็นคนดีที่มีเกียรติ
Just give me the money, Melvin.
หุบป่าแล้วเอาเงินมาเถอะนะ
You have earned it.
ใช่
Don't forget about the waitress.
นายสมควรได้รับมันแล้วเหรอเออ
Sweet!
สวีท10 เหรียญกูทำแทบตาย วิ่งไปรอบเมืองรอบ
All sorted.
โรงเรียนแล้วมั้ง เราไปทำ quest ทันไหมมันหมดกี่โมงนะบ่าย 3ใช่ไหม ทันแหละ ทันอยู่เอามันยังไม่หายนี่โอเค วิชาเลขนะครับ ไปดู ตกใจเลยกูตกใจด้วยเลยมาเลยมาเร็วเร็วเร็วอาจารย์ดักหน้าไม่เป็นไรกูวิ่งฝ่าเลยจะโอเค อ้าวไม่ทันเหรอปะโถ โอ้ยตรงนี้มี quest อะไรวะมาดูหน่อยดิ เรียนไม่ทันเรียนเลขไม่ทันอาจารย์โทษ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  วนสักรอบหนึ่ง งั้นเอา part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย 11.52% โอเค ก็ขึ้นมาหน่อยนึงอะมั้ง